เออให้กำลังใจตัวเองยังไง
ที่ ที่จริงแล้วอะหวายรู้สึกว่าแบบการทำอะไรแบบเนี้ยค่ะมันเป็นเอ่อทางที่จะช่วยเอ่อหลาย ๆ คนเพิ่มความ confidence ให้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเออถ้าใครทำแล้วสบายใจก็ทำดีกว่า แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเราไม่อยากทำตรงนี้นะก็ไม่ต้องทำแต่สำหรับตัวหวายเองแล้วค่ะ
อืม
มันจะมีช่วงแบบแรก ๆ เลยตอนที่แบบไคลี่เพิ่งเพิ่งแบบทำปากอะไรอย่างงี้
อ่า
ช่วงแบบหลายปีแล้วแล้วคือตอนนั้นน่ะเหมือนที่นี่ยังไม่ค่อยมีใครทำกัน แล้วเราแบบว่า
นำเทรน
ใช่เหมือนแบบไม่ไม่ได้ถือว่านำเทรนแต่ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเป็นน่าจะเป็นคนแรก ๆที่ทำแล้วออกสื่อ เพราะว่าเห็นไคลี่ทำเราก็เลยไปทำตาม ทีนี้เนี่ยมันเป็น feel เหมือนแบบตอนนั้นน่ะเราก็แบบสายฝอมาก enjoy กับตรงนี้มาก
อ่า
แต่บางทีแล้วเนี่ยเราก็ ไม่ได้ดูไงว่ามันเหมาะกับแบบใบหน้า structure ของเราหรือเปล่า คือเราก็แค่แบบคุณหมอคะฉีดให้มันแบบฟูที่สุดเท่าที่
ก็คือจะจะปากปาก
ตามไคลี่อยากได้
ทำได้ใช่อยากเป็นไคลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปากเด้งอย่างเดียว
แต่ว่าพอแบบผ่านมาสักระยะหนึ่งอะเราถึงแบบเริ่มแบบ เอ๊ะที่จริงแล้วอะ การที่จะทำอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะต้องดูที่ structure หน้าเราด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยปากฟูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วสมัยเนี้ย เวลาเราจะทำพวกเรื่องอาชีพปากอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราอยากให้เป็นรูปทรงนี้นะ บางทีมันไม่ต้องแบบฟูตลอดก็ได้
อ่าแล้ววันนี้เราผ่านมาหลายกระบวนการเราคิดว่าเราเป็น
ค่ะ
expert แล้วว่าอันไหนเหมาะกับเราอันไหนมันควรดีอันนี้มันไม่ไม่ฉีด
โอ้ย ก็ไม่ได้เยอะนะก็ที่ผ่านมาก็คือแค่ฉีดปากแล้วก็ทำหนมนมเองอ๋อ
เอ อ แต่หนุ่มๆเราก็ดูยิ่งใหญ่บนเวทีคอนเสิร์ตนะ
ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ก็ทำมาเพื่อให้มันยิ่งใหญ่
ยังไงบ้างหลายคนก็แบบอู้
ไง
มองอยู่บัตรสองพันห้ายังเห็นเลยหู
บัตรดอยยังมองเห็น
บ้าบอจริงปะเนี่ย
เออจริงๆ เออ
ก็แหมก็ไหนๆก็ทำมาแล้วเราก็ทำให้เขาแบบว่ารู้หน่อยว่าทำอย่างเงี้ย
เออ
ที่เขาคนมันโฟกัสเรื่องเขินนะ
หรือว่าหรือว่ามันมันสำเร็จแล้วมันแบบเฮ้ย
มันบางทีอ่ะมันจะมีบาง situation ที่เราเขินบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่เขินเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าส่วนมากแล้วสำหรับตัวหวายหวายแค่รู้สึก confident ขึ้นมากกว่า เหมือนแบบว่าเราใส่อะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
สวย
เสียอ่ะ
มันได้อ่ะ
อ่า
มั่นใจ
มันได้ แต่ตอนเนี้ยอาจจะแบบว่าเซ็งๆนิดนึงเพราะตอนที่ทำเนี่ยคือ ตอนนั้นเราเหมือนด้วยความที่ว่าเรากำลังโตขึ้น
อ่า
เราน้ำหนักเราเริ่มลงไปเยอะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบว่าแบนไปหมดเลย
อ่า
ก็เลย
เออ
ขอสักนิด แต่ตอนเนี้ยพอน้ำหนักขึ้นมันเริ่มแบบเอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะยังไง แต่ก็ confident ค่ะ
จริงมันต้องทำให้มัน balance ใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเราทำมาแล้วก็เอออยากจะแบบให้มันดูแบบโดดเด่น
ใช่ก็คือว่าเหมือนทำแล้วรู้สึกว่าอันหนึ่งก่อนอยากให้ตัวเองแบบเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองสองเราอยากทำมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือตัวของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากทำแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมอืม อืมเพราะหลายคนในคอนเสิร์ตหลายคนมองว่าเรากลับมา top form ทั้งการร้องเพลงทั้งโชว์ทั้งชุดทั้งสรีระเรา
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าเออเนี่ยหวายกลับมามีความมั่นใจแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าแบบเอ่อบอกตรงๆเลยเราก็ห่างหายจากตรงนี้ไปค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้กลับมาเอ่อเห็น feedback แล้วเราก็ตกใจค่ะ รู้สึกดีใจมากที่แบบ ทุกวันนี้ทุกคนหันกลับมาให้แบบความ positive กับหวายแล้วก็ให้กำลังใจกับหวายด้วย แล้วก็อยากจะบอกขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเพลงใหม่นะคะ ฝากด้วยค่ะกับเพลงเอ่อพูดว่าเอ่อให้พูดได้ไหมค่ะ มีน้องเนสเซียภพมาเป็นพระเอกนะคะ
อืมอย่างวันนี้คือโตเต็มวัยแล้วเราวางแผนกลับมาทำงานในวงการยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้นะคะก็เอ่อทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ก็ยัง enjoy กับการร้องเพลงอยู่ บางเพลงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ mass เท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าเราทำเพราะว่าเรารักตรงนี้ด้วยแล้วเราชอบตรงนี้ด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะหายไปเลยจากตรงเนี้ยแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักมากๆจริง
อืมอืม
ๆ ก็เลยไม่อยากทิ้งตรงนี้ไปยังไงก็ถ้าใครแบบ
อืม
วันไหนแบบไม่มีอะไรฟังก็สามารถฟังเพลงใหม่ได้นะคะ
แสดงว่าวันนี้กลับมาแล้วมันมีภูมิคุ้มกันกับคอมเมนต์ด้านลบอะไรหมดแล้วใช่ไหมพร้อมยัง
ใช่พร้อมพร้อมมากเรารู้สึกว่าทุกคนก็พร้อมรับเราเหมือนกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกทีนึงเพราะว่าแต่ละ feedback ที่หวายได้อ่านหรือว่าอะไรที่แบบทุกคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา มันแบบเปลี่ยนไปเลยมันพลิกแบบว่าจากเมื่อก่อนที่มันแบบว่า
อืมอืมอืม
เออจากว่าเรากลายเป็นบวกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวายคิดว่ามันเป็นเพราะว่า society ที่บ้านเราตอนเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะเปิดรับมากๆกับการที่จะเห็นศิลปินอะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวายก็รู้สึกดีใจแทนศิลปินคนอื่นด้วยที่แบบในยุคนี้มันเป็นแบบนี้แหละ
แสดงว่าสิ่งที่เราเผชิญอยากออกจากวงการไม่อยากร้องเพลงไม่อยากคุยใครคือหายหมดแล้วตอนนี้คือ
ค่ะ หายหมดเลย ตอนนี้พร้อมสู้ค่ะ
เออ ดีค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อย บัตรบัตรสองพันห้าค่ะ